จุด
Record ครับ 3 2
ชาวลัคนาราศีมีน ดวงชะตาในเดือนมีนาคม 2569 นะครับชาวลัคนาราศีมีนนะจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามดูดวงดีไบรท์ทีวี ไว้ในทุกช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงกดเลยกดเลยจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใคร ลัคนาราศีมีนดวงชะตาในเดือนมีนาคมนั้นดาวอาทิตย์และดาวเสาร์ทับลัคนาเสาร์มาทับก่อนตั้งแต่กลางๆเดือนกุมภาพันธ์อาทิตย์ย้ายตามในช่วงกลางๆเดือนมีนาคม แล้วก็มีดาวอีก4ดวงอยู่ในเรือนวินาศกับลัคนาราศีของคุณ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีความรู้สึกวิตกกังวลใจในเรื่องของงานในช่วงครึ่งเดือนแรก 1-5 ระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกาย ทำอะไรพยายาม play safe นิดหนึ่งส่วนคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายหาเวลาออกกำลังบ้าง 6-10 ขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้น 11 จนถึง 15 จิตตกในเรื่องของงานไม่ค่อย happy กังวลใจมีความรู้สึกไม่มั่นใจในบริษัทไม่มั่นใจในองค์กรพยายามแอบหางานใหม่ดูงานใหม่ๆไว้เหมือนกัน 16 ถึง 20 การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามา 21 จนถึง 25 ช่วงนั้นให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพหรือการจับจ่ายใช้สอย ระวังคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมในเรื่องของการเงิน F ของก็จะได้ของไม่ตรงปก ทำอะไรก็มักจะผิดพลาดในเรื่องการเงินพอ 26 จนถึง 31 การงานขยับดีขึ้นมีความสำเร็จหรือมีโอกาสเปลี่ยนงานหรือได้งานใหม่ในช่วง 26 จนถึง 31 มีนาคม ชาวลัคนาราศีมีน นะครับดาว นะ พฤหัสดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรเป็นปทุมเกณฑ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยคุณยังจะเป็นบุคคลที่ไปไหนมาไหนมักจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างอยู่เสมอ ไม่หัวเดียวกับเทมลี่ไปไหนมักจะมีคนคอยให้การ support คอยอำนวยความสะดวกให้คุณยังเป็นที่รักของคนรอบข้างด้วยเหตุผลเพราะว่าดาวศุกร์นำหน้าลัคนาแล้วดาวพฤหัสเองก็อยู่ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ชาวลัคนาราศีมีนสิ่งที่คุณจะต้องระวังในช่วงเดือนมีนาคมระวังเรื่องเงินระวังมิจฉาชีพแล้วก็ มันมีอะไรบางอย่างในเรื่องของงานทำให้คุณมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นคง กังวลใจในเรื่องของงาน บางครั้งบางทีความกังวลใจความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจในเรื่องของงานทำให้เราเองนั้น ไม่ค่อย happy ไม่ค่อยมีความสุขนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมีนเอาไว้ ชาวลัคนาราศีมีนอีกเรื่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะไม่บอกไม่ได้เลยก็คือและดาวเสาร์เนี่ยมันขยับย้ายตั้งแต่มีนาคม แล้วก็ไปทับลัคนาราศีมีนในข้อที่ดีก็คือว่าคุณจะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองหาเงินหาทองได้อยู่เสมอแต่ชาวลัคนาราศีมีนต้องระวังเรื่องสุขภาพ หาโอกาสออกกำลังเยอะๆพยายามอย่าไปนั่งจับเจ่าหรือนั่งนานๆหาเวลาทำอะไรที่ต้องมีการเคลื่อนไหวตัวเองออกกำลังกายบ้าง พักผ่อนให้เพียงพอพยายามเจอเพื่อนฝูงบ้าง ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ให้มากๆนะครับและนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมีนกับดวงชะตาในเดือนมีนาคม 2569 ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ